สวัสดี FC ช่องขุนไกรยุ่ไฮ่นอนนาสุผู้สุท่านครับ มื้อนี้ก็ที่มาถ่ายทำการเลี้ยงหมูป่าของผมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ก่อนอื่นก็ไปเบิ่ง หมูกันครับเบิ่งคอกหมูกันครับ ว่ามันเกิดหยังขึ้นครับ นี่ครับคอกหมูผม แต่ว่า บ่มีหมูจักโตครับหมูเสียครับ นี่ครับสาเหตุที่มัน เสียครับ ตะแกรง เหล็กครับ นี่ครับมันดันนี่ครับ ดันมันนี้ยก ออกมาแล้วก็ มุดออกไปข้างนอกครับ ก็ยังดีครับมันมีหัว แบบนี้คือกัน นี่ครับ อ้อมไว้ถ้าเลี้ยงแพะครับจะไปอยู่น้ำแพะพุ่นละมั้งครับบัดนี้ ซุ้มแพะกับแทะหญ้าเล็มหญ้าไปครับ เมื่อนี้ก็บ่ได้ ตัดหญ้าเนปีให้กินแล้วครับ เพราะว่าได้ เอากากมัน ใส่ห้างไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 4 โมงแลงครับ ก็อีกชั่วโมงหนึงให้มันกินหญ้าแทะเล็มหญ้าไปก่อนครับแล้วก็ จังค่อยเอิ้นเขาคอกไปกิน กากมันครับ มาทางนี้ครับ โอ้นี่ หอย เด่นขี้ตมอยู่นี่ครับ นี่แต่ไม่เห็นโตครับ นี่ครับนี่ครับน่าจะเป็นหอยหมูเล่นน้ำแล้วครับนี่ นี่อีกบวกนึงครับนี่ มาเล่นน้ำอยู่แถวนี้แหละครับ แต่ว่าบ่มีโตเดี๋ยวจะย่างหาเบิ่งไปนี่ ออกสองรอบครับมื้อนี้ก็ดันหัวออกมองนี้ผมก็เลยเอา แผงไม้ มาปิดไว้ครับ ตอนเช้าช่วงเช้าประมาณจาก11 โมงนี่ครับออกรอบนึง ตอนนี้ก็บ่ายออกประมาณนาทีบ่าย 3ครับ ไปดันออกทั้งพุ่นครับดันหัวออกคือเก่า เพราะแน่ครับถ้า เพราะท่านก็สิหา ไม้ยูคาครับมาตีมันทีๆกว่านี้ครับ ถ้าบ่ได้ก่ออิฐนะครับ นี่มาแล้วครับยางเขามาหาแล้วตัวหนึ่งมา เร็ว1 2 3 3ตัวครับนี่ จากมันดุดกินนี่อย่างของมันพี่น้อง ที่กินไส้เดือนติเหรอ กินไส้เดือนกินแมงกินหยังไปแล้วครับหมูป่า พ่อหยาก็กินหญ้าพ่อแนวกินได้ก็กินแล้วครับ ท้องใหญ่นมยานแล้วครับนี่ นะสีคลอดเร็วๆนี่แหละครับ4 ตัวครับท้องเบิดเลย เนี่ยครับจักมัน ดูดหากินนี่ยัง กินยังดำ ดำ ดำเอ้ยกินยัง บ่บอกครับ หลุดอย่างเดียว หนึ่งโตสองโต สามโตครับที่นี่ โตที่สี่นี่น่าจะไปปนอยู่น้ำแพะพุ่นละครับ เดี๋ยวไปย่างหาตัวที่สี่ครับ ระหว่างหาตัวที่สี่กะ เบิ้งแพะเบิ้งแกะผม กินยาไปก่อนครับ ไปทางไหนเนาะบาดนี้ ระหว่าง ล้อก็อิฐหรือว่าที่เสริมยูคาดีกะ ผมก็จะเอาตัวนี้แหล้วครับไปซ่อมไว้ก่อนนะครับนี่ ถ้าบ่ซั่นมื้ออื่นก็ออกมาอีกยากอีกคือเก่าครับ นะครับ ตัวนี้มันเป็น แผงกั้นคอกแพะครับรื้อออกมาไว้ครับ ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วป่ะนี้ มื้อนี้ก็ที่เอา แพะเอาแกะเข้าคอกแล้วนิดนึงครับ ได้เอาหมูเข้าคอกแล้วก็ ทำการซ่อมคอกครับบัดนี้ เริ่มมาแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเริ่มแล่นมาแล้วครับทยอยมาแล้วครับ นับทันป่ะพี่น้องว่าจากตัว <laughs> ครับได้เอาแพะเอาแกะ เขาคอกมากินกากมันเบิดแล้วครับ ต่อไปก็ที่ไปซ่อม คอกหมูป่าบัดนี้พี่น้อง ตอนซ่อมก็ที่ไม่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเพราะว่า ยากอยู่ผู้เดียวครับ ในที่ถือกล้องถ่ายในที่ ซ่อมที่หยังมันก็ยากพวกเราซ่อมแล้วพวกเราครับที่ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาแล้วครับ ยางน้ำก้นไปแล้วครับ เอาข้าวต้มผสมกากมันครับล่อมันมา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 เร็ว มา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  เร็วเร็วเร็วมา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  นี่ครับก็ได้ทำการเสริม หัวไวเมดครับ แต่ว่าปัจนี้ หมูยังบ่เข้าคอกแล้วครับ ก็ทดลอง หลายวิธีแล้วครับ นี่ครับข้าวต้มกับกากมันครับ ก็เข้ามาตามโตครับเหลืออยู่ตัวหนึ่ง มันก็ปิดประตูบ่ได้ปะนี่มันก็ออกไปไหมครับ ล้องกระถินกันแล้วก็แล้ว นี่ละเนเปียครับมันก็ยังบ่มาอยู่ครับ มันเข้ามา3ตัวอีกตัวหนึ่งมันย่านหมูหรือจังใดนี่แหละครับ มันก็บ่เข้ามากินน้ำเขา ก็ พุ่นละครับล้อมืดๆค่ำๆอีกรอบนึงเข้ามาแล้วนะฮะ3ตัวคือเก่าครับ อีกตัวหนึงบ่ยอมเข้า ตอนมาแล้วก็แล่นอ้อมคอกอยู่แล้วครับผมก็แล่นคุ้มอ้อมคอกหลายรอบแล้วเนี่ย ที่ปิดหัวไว้ก็ ปัดนี้มันที่ย่างเข้าก็ มาเปิดออกสมนี่ก็ออกอีกครับบัดนี้ ก็วุ่นวายอยู่จักน้อยครับ ถ้าหมูป่าได้ออกคอกแล้ว นี่แหละครับ ยางวนยางไรอยู่นี่แหละครับยังไม่ยอมเข่าอยู่3ตัวครับ ยืนอยู่ข้างคอกนี่ครับเปิดประตูคอกไว้ก็บ่ยอมเข้า นั่นที่ไปทางไหนอีกบัดนี้ โอ้ยไล่คุ้มจนหอบเลยพี่น้องครับเหลือ เข่าไว้จะกินตอนแรงก็จะต้อง เสียสละละครับหุงเอาไหมครับบัดนี้ เอาไปล่อหมูกับคอกก่อนครับ ต้อง ยอมเสียสละ ข้าวแรงครับ จังค่อยเข่าครบ4ตัวครับ3 1 2 3 4ตัวนี้ครับ เขาครบ4ตัวแล้วครับ เอาจนเฮียไหลไข่ย่อยแล้วครับนี่ สรุปก็รู้สาเหตุแล้วครับว่ามันเกิดจากหยังครับมันคือว่าเขาไปน้ำมูครับ มันถือรังแกครับ ซุ้มตัวใหญ่นี่ไล่ซนไล่กัดมันครับ มืออื่นก็จะได้จับ แยกคอกแล้วครับบัดนี้ เพราะสั้นก็คือเก่าครับ โอ้อ้อมหัวไป10ไร่มันก็ไปทั้ง10ไร่เลยครับ ไปทั่วเบิดเลย ก็จะได้แยกขังแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มใกล้สิคลอดแล้วก็แยกขังคอกละโตครับเฮ็ดเป็น4คอก อยู่ตัวไผตัวมันละปะนี้ นะครับได้เวลาแล้วครับ กะชีขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ ถ้าเบื้องเราชื่นชอบก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ ขุนไกรยุ่ไฮ่นอนนาเด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ